นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยาวหังโหตุข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกเหนือหัวตั้งจิตจำนงตักบาตรพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้มีพบพระศรีอานในอนาคตการอันไกลนี้เถิดสาธุข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ยสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุเด้อข้าพเจ้าทำบุญมื้อนี้บุญกุศลขอให้หนุนนำข้าพเจ้าและครอบครัวให้มีความสุขด้วยจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนที่ร่วมโมทนาบุญได้บุญได้กุศลแล้วก็มีความสุขทุกคนทุกคนร่ำรวยร่ำรวยด้วยจ้าเด้อ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วท่านมาร่วมโมทนาบุญนำข้าพเจ้าเด้อให้ท่านได้รับบุญรับกุศลสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุครับ นั่งลงลูกรับพร
สาธุอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุครับ สาธุครับสองมือลูกสาธุ รับพรลูก
ภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุครับ
จ้า
ลูกรับพรลูก
อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง อารัง
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
ขอให้โยมและครอบครัวโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์ โลก อย่าได้การกายเข้ามาใกล้สาธุ
สาธุครับลูก
อากาศเย็นนะ
ใส่สองมือ
สาธุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังเจริญพร ตัดผมใหม่ปะเนี่ย
โอ้เก่งจังเลย
ตัดผมใหม่
สาธุนั่งลงรับพรลูก
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุครับ ลูกสาธุครับ
Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.
สาธุครับลูก สาธุ เบาๆ ลูก สาธุครับ
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุครับ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. โชคดีลูกนะ มีความสุขความเจริญ